สวัสดีครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ พอดีพี่สาวส่งป่นปลาเข็งน้อยมาให้นะครับ ลาวเฮ็ดตำป่นมาให้พร้อมนะ เบิ่งดู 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 นั่นน่ะ ลาวเห็นว่ามัก ลาวก็ส่งมาให้นะ พุ้นล่ะ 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 แซ่บหอม บัดทีนี้ก็ โอ้ มันขาดส้มบักกุ่มเนาะ ลาวบ่ได้ส่งบักกุ่มมาให้นะ ก็เลยไปซื้อผักกาดนะครับ ผักกาดหินนะครับ ผักกาดหินนี่กินเป็นตาแซ่บเด้เนี่ย กินกับแจ่วน่ะเข้าท่า คันผักกาดขาว ผักกาดธรรมดาน่ะมันกินบ่แซ่บครับ ต้องให้มันหิน หิน หินอย่างน้อยมันค่อยสิแซ่บ พุ้นล่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู พุ้นล่ะ ดูนะ กินจั่งซี้ มักกินจั่งซี้ครับ เนี่ย นี่แหละแนวกินนะ เนี่ย ไอ้ของมักครับ กินแล้วก็ส่วง พี่สาวส่งมาให้แต่ชัยภูมิพุ้นเด้ครับ เอา มาเด้อ กินข้าวเด้อครับเด้อ เอา แซ่บอยู่ มื้อเช้า อันนี้อ่อมฟักครับเนี่ย อ่อมฟักใส่กระดูกหมู อันนี้ภรรยาเฮ็ดมาให้นะครับ เฮ็ดแล้วก็ห่อมาให้พร้อม มื้อนี้มาร้านผู้เดียว ก็แซ่บอยู่ครับ อ่อมใส่ฟักนะ หอมข้าวคั่วครับ ใส่ข้าวคั่วพร้อม แซ่บ แซ่บอยู่ครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ แซ่บอยู่เนี่ย เนี่ย ผักกาดเนี่ย มักทั้งเนี่ย เนี่ย ผักกาดหิน กินแล้วมันจะหิน เด็กน้อยกินบ่ได้ ถ้าบ่เคยกินก็สิกินบ่ได้ พอดีว่ามันฉิวว่าซั่น กินกับแจ่ว แจ่วปลาย่างครับ แจ่วปลาย่างปลาป่น หอมดีทั้งน่ะ มันดี แต่ผักมันต้องครบกว่านี้ ถ้ามันถูกกันแท้ๆ มันส้มบักกุ่มเด้อครับเด้อ บักกุ่มแซ่เสีย โอ้ ของแซ่บ เข้ากันดีหลาย มา ตักหลายๆ โลด กินข้าวผู้เดียว มื้อนี้ก็ขอบคุณลูกค้า ลูกค้าจั่งใดมา <coughs> เพิ่นคือมาพร้อมกันดีแท้ สามสี่คนมื้อเช้าเนี่ย บัดทีนี้พอไปแล้วก็เงียบ บัดทีนี้ เอ้า <laughs> มันยามเฮ็ดอะ มาเฮ็ดผู้เดียว เพิ่นนั่งถ่ารอคิวอยู่ก็ต้องขออภัยลูกค้าเนาะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับเด้อ พี่น้องเด้อ มาชวนหมู่เว้ากินข้าวเที่ยง บ่ายๆ พุ้นล่ะ เนาะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ